เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในการเตือนภัยระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก Early Warning System ในเขตจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา ณ โรงแรมเวียงอิน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยมีนายองอาจคนุตวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบและเข้าใจกับระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำพร้อมกับพัฒนาความรู้ความเข้าใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเตือนภัยให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายการเตือนภัย ในการนี้นายธีรชุนบุญสิทธิ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำมอบหมายให้นายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาจัดการฝึกอบรมครั้งนี้โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมได้แก่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้าผู้นำชุมชนในเขตจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำเข้าร่วมอบรมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการเฝ้าระวังแจ้งเตือนในภาวะวิกฤตและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยากรมทรัพยากรน้ำครับ วันนี้เรามาประชุมซักซ้อมเครือข่ายผู้รู้นะครับ ผู้นำชุมชนนะครับ ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับสำหรับการแจ้งเตือนภัยนะครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยเรามีสถานีการแจ้งเตือนภัยนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สถานีนะครับ ปีนี้เราจะปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะครับจำนวน ห้าสิบเอ็ด สถานีครับสำหรับการประชุมซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้นำชุมชนนะครับ ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ ท่านนายอำเภอนะครับ ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ และอำเภอนะครับ สำหรับการจัดประชุมซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยครั้งนี้เป็น เวทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในปีนี้ของเรานะครับ ทั้งทั้งประเทศเนี่ยเราเราจะจัด ยี่สิบสี่ เวทีนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีที่ ยี่สิบสาม นะครับสำหรับการซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นคาเมกีนะครับที่ผ่านเข้ามาใน ประเทศไทยนะครับ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการซักซ้อม คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับการแจ้งเตือนภัยในภาพรวมของจังหวัดเชียงรายครับ ขอบพระคุณครับ